อันนี้พระอะไรครับ ครับพี่ส่งมา inbox ผมนะอาทิตย์เฟซอาทิตย์โอ๊ตนวลมีสีหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ของผมก็ได้ อันนี้คือพระอะไร คุณคิดว่าคนที่จะมีพระแบบนี้ได้ครอบครองเนี่ยจะมีเยอะไหมในประเทศนี้ บางคนบอกกิ่งบัวรอบ บัวรอบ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  ผิด กิ่งบัวรอบหรือกิ่งสุจิตโต เป็นกิ่งที่สังฆราชชื่นกรมพระยาเจ้าวชิรญาณวงศ์ สร้างถวายให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปี 2487 กิ่งบัวรอบ ซึ่งเป็นต้นแบบของกิ่งองค์นี้ นะครับ ซึ่งเป็นต้นแบบของกิ่งองค์นี้แต่กิ่งองค์เนี้ย เขามีชื่อเรียกว่ากิ่งนายควง นะครับแอดมินแฟนเพจบอกว่าช่วยเอาตัวป่วนออกไปที อันนี้คือกิ่งนายควงแยกตรงไหนว่าเป็นนายควงหรือเจ็ดรอบ นะครับ แยกตรงไหน ให้เป็นนายควงหรือเจ็ดรอบ เขาแยกที่ใต้ฐาน นะครับซึ่งถ้าเป็นกิ่งเจ็ดรอบหรือกิ่งสุจิตโตเนี่ยฐานจะเป็นอุดแบบนี้ นี่จะเป็นฐานอุดแบบนี้มีฝาอุด แต่ถ้าเป็นกิ่งนายควงจะเป็นเจาะแล้วอุด แยกกันอย่างนี้นะเป็นฝาอุดกับเป็นเจาะแล้วอุด นะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเวลาคุณเจอกิ่งแบบนี้ ให้คุณดูว่าเป็นฝาอุดหรือว่าเป็นเจาะแล้วอุด ถ้าเจาะแล้วอุดก็จะเป็นกิ่งนายควงนายควงนะครับอภัยวงศ์เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยสร้างกิ่งนี้ขึ้น ในปี 2488ถ้ากิ่งสุจิตโตสร้าง 87 นะครับ เห็นไหมฮะ เอาอย่างนี้นะครับ ถ้าใครยังพูดเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับพระบล็อกออกให้หมดนะครับ เอาอะไรที่มันมีประโยชน์เอาสิ่งดีๆเข้าชีวิตดีกว่า นะครับอย่าเสียเวลากับสิ่งที่มันไม่ได้ประโยชน์ชีวิตคนมันสั้นนักนะครับเวลาในชีวิตมันสั้นนักโอเค นะครับ นี่ นะกิ่งนายควงสร้างปี 2488 ผู้ที่เป็นประธานในพิธีคือเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ เห็นไหมครับซึ่งในสมัยก่อนถ้ากิ่งที่เจ้าคุณศรีสนไปเทให้ ก็จะอยู่ในสายวัดสุทัศน์แล้วก็จะเป็นกิ่งยอดนิยมและมีราคาแพง นะอันนี้ฉะนั้นเวลาคุณเจอกิ่งแบบนี้ถ้าเป็นแปะตูดโอ้มัน7 รอบเนี่ยนะ หลายแสน เป็นแสน แต่พอเป็นกิ่งที่อุดเดียวแบบนี้ ก็ยังหลายหมื่น เห็นไหมคุณจะได้รู้ว่าอันไหน87อันไหน88โหผมไม่อยากจะเล่นพระแพงๆก่อนเพราะเวลาเล่นพระแพงแล้วอะ รายการต่อมามันต้องแพงกว่าเก่ามันถึงจะตื่นเต้นไง เนี่ยพอเวลาผมเล่นพระเอกไปก่อน มันเหมือนมวยคู่เอกต่อยไปแล้วอะมวยคู่ต่อไป นะ ถ้ามันไม่ตื่นเต้นกว่าคู่เอกมันก็จะก่อยไง
เอากิ่งเอากิ่งเลย กิ่ง
ถูกไหม คือมวยคู่เอกต่อยแล้วถ้าคู่ต่อไป ไม่เหมือนคู่เอกอ่ะมันก็ นะ
อ่ะกี่นาที
โอ้โหกริ่งวัดสุทัศน์ครับ นี่อยู่ในนำลาหนังสือพระกิ่งยอดนิยมของเมืองไทย นี่กิ่งนายควงอภัยวงศ์กิ่งของเจ้าคุณศรีสนครับ
ราคาประหยัดเลย ต้องตากุ้งหนัง
ส่องมาเรียบร้อย ใช่ห้วยเขนนะผมบอกเลยไปหาเก็บกันผมไม่มีให้หรอกแต่ไปหาเก็บกันยังไงพุทธคุณถ้าองค์เป็นล้านนะครับอนาคต เขาก็ต้องหันมาเก็บห้วยเขนถามว่าเอาตรงๆอ่ะผมไม่ได้งั้นนี่นะให้15กับห้วยเขนผมก็แขวนห้วยเขนนะ15องค์กี่แสนนะ ใช่ไหม นี่กิ่งนายควงอภัยวงศ์กิ่งยอดนิยมของเมืองไทย2 นาที มันก็ต้องเป็นเวลที่ขยับขึ้นไม่ตื่นเต้นอีกอ่ะ อันนี้กิ่งวัดสุทัศน์ยอดนิยมของวงการนะครับ นี่คุณต้องดูความเก่าให้เป็น เห็นไหม88เนื้อเดียวกับอะไร เห็นไหมเนื้อเดียวกับรูปหล่อพ่อเดิมอ่ะ นึกอะไรไม่ออกอ่ะเนื้อที่คล้ายๆกับรูปหล่อพ่อเดิมวัดหนองโพอ่ะ เนี่ย สำหรับพระกิ่ง แขวนแล้วเสริมตบะบารมีให้สูงส่ง ไม่งั้นกิ่งปวเรศจะองค์หนึ่ง20 ล้านเลยครับ ราคาแรกมาหรือยัง 15,000 บาท
ไปมือ
เนี่ยฮะ มีไม่กี่องค์จำนวนการสร้างน้อยนิดครับ กิ่งนายควงเนี่ยคนเล่นพระ นะระดับเขาเรียกว่า ระดับเซียนน่ะต้องรู้จัก กันอยู่แล้วเพราะนี่เปิดหนังสือพระกิ่งก็มีทุกเล่มครับ ขึ้นทำเนียบพระกิ่งวัดสุทัศน์ยอดนิยมของเจ้าคุณศรีสน2488นี่2488ครับ โอ้โหครับเอาละ กิ่งนายควงองค์นี้ใครจะเป็นเจ้าของครับ 20,000 กว่าบาทราคาเดียวกับเต่าปลดหนี้ปี36สวยด้วยนะ เฮ้ย จะมีใครรู้จักกิ่ง ในควงบ้าง บัวรอบเป็นแสน วัดบวร นะกิ่งนายควงอภัยวงศ์คือกิ่งเจ้าคุณศรีสนวุฒิทัศน์88สร้างถัดมาปีหนึ่ง ราคาก็ 3-4 หมื่นมาจะ10 ปีแล้ว โหนี่ประกันแท้ตลอดชีพครับ เหลือเวลาอีก30 วิเก๋คืนเพิ่มให้อีก 5,000 ค่าเสียความรู้สึก บางคนอยากจะได้กิ่งแบบนี้ไปใช้ แต่ไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนได้ยินแต่ชื่อไม่รู้แท้เป็นยังไง เนี่ย ถือว่าเนี่ยพลิกมาปุ๊บคุณดูเนื้อโลหะไหม เหมือนรูปหล่อพ่อเดิมไหม8 กว่าไหมเหมือนกัน โอ้ผมเศร้าใจเนี่ย ผมเศร้าใจแน่ๆนะโอ้ยถ้ากิ่งสายพระสุทัศน์ราคานี้ผม
เนื้อด้วยพระเจ้าคนจะได้
อันนี้ผมประกันเก๊คืนเพิ่มให้10,000เลยเอาผมหมดเวลาแล้วเสียของบอกได้คำเดียวเสียของครับ แขวนกิ่งชีวิตคุณจะโด่งดัง ชื่อเสียงจะกระจรไกล อยู่เหนือคนอื่นทั่วไป กิ่งปะเลปาวเรศกรมยาปาวเรศถึงแพง ดีใจกับผู้ที่ได้ เศร้าใจกับแอร์บางโพส ใครได้ไปรายการนี้ ผมขาดทุนนะกิ่งองค์เนี้ย อันนี้ผมขาดทุนแน่นอนครับ อ่ะแต่ก็ถือว่าทำให้แฟนเพจผมได้รู้จักพระกิ่งอ่ะทุกวันเนี่ยหาคนเล่นเป็นเนี่ยยากแต่เซียนสมัยก่อนเขาเล่นพระกิ่ง กันก่อนเหรียญ เนื้อก็จะคล้ายๆกับจะแก่กว่าไพลีพินาศ95หน่อย ถ้าตำรับวัดสุทัศน์เนื้อเขาจะมันวาวใสแบบนี้ เอาไปเลี่ยมทองแขวนนะครับได้ตลับทองฟรีนะฮะ อีกหนึ่งองค์แคปหน้าจอไว้นะครับอันนี้คือทำเนียบกิ่งยอดนิยมของเมืองไทย นี่ขึ้นทำเนียบกิ่งยอดนิยมของเมืองไทย
องค์ตะเคียนบ้านพัก